กราบสวัสดีทุกๆคน ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมเด็ก ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างฟาร์มเหล็ก แบบนี้เลยนะ ผลผลิตเยอะมากเลยนะครับผม ฟาร์มนี้เกิดทุกๆ30 วินะเอ้ยทุกๆ20 วินะโอเค ผลผลิตเยอะมากเลยนะผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อตะกี้นี้เองนะ มาดูนะมาดู นี่นะครับ นี่ผมเพิ่งสร้างเมื่อตะกี้เนี่ย5 นาทีผ่านไปก็ประมาณนี้เลยนะเยอะมากเลยนะ นี่ คือรูปแบบฟาร์มก็ รูปแบบนี้นะผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะวนให้ดูนะสักรอบหนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะผมรูปแบบฟาร์มนะครับ นี่จะเป็นรูปแบบฟาร์มนะ ฟาร์มก็อยู่แบบนี้นะ แมวเกิดแล้ว ก็ ถามว่า NPC อยู่ตรงไหนนะ NPC ก็อยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับผม โอเคนะเพื่อที่ไม่การเสียเวลานะ เราเริ่มมาทำกันเลยนะ มานะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้อง เตรียมมาในวันนี้ก็คือ ตามนี้เลยนะครับ บล็อกใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ส่วน แล้วก็อย่างที่สอง ก็จะเป็นบันไดนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็น สแลบนะครับ อย่างที่สี่ก็จะเป็น กระจกนะครับผม อย่างที่ห้าก็จะเป็น หีบนะครับผม อย่างที่หกก็จะเป็น ป้ายนะครับผม อย่างที่เจ็ดก็จะเป็น hopper นะครับผม อย่างที่แปด ก็จะเป็นลาวานะครับ อย่างที่เก้า ก็จะเป็นเตียง เตียงนี้ก็คือ เราต้องเตรียมมาอันนี้สำหรับคนที่เอาชีวิตรอดนะครับ เตียงก็มันต้องเตรียมมาประมาณ20 เตียงนะครับผม ส่วนอย่างที่10นะฮะก็คือ NPC เลยนะฮะ มานะครับผม เรามาทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะฮะ คือ เราต้อง ขั้นตอนแรกเราต้องวางอันนี้ก่อนนะฮะ แล้วเราดูว่า ดอกทานตะวันนี้นะฮะมันหันไปด้านไหนนะฮะ นี่นะฮะให้เรามายืนอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยถ้าเกิดสมมติ ดอกทานตะวันนะฮะหันไปด้านนู้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราต้องสร้างฟาร์มด้านไหนนะเราก็มานั่งตรงนี้นะ ให้เราหันไปด้านนู้นตามไอ้นี้เลยนะฮะ แล้วก็ เราต้องสร้างฟาร์มตรงไหนนะฮะ เราต้องสร้างฟาร์มตรงนี้นะ ก็คือแบบตั้งกล่องอะไรตรงนี้หมดเลยนะฮะ โอเคนะฮะเรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะ ปึ๊บ ทุบหมดเลยนะครับ มาเลยนะครับผม นี่ขอทิ้งแล้วกันนะครับ ข้อขั้นตอนแรกนะฮะ ให้เรานะครับ เอาบันไดนะครับ มาวางมาเป็นแบบนี้นะ1 2 3 4นะครับแล้วก็ ให้เรา วางบล็อกตรงนี้นะผม4บล็อกนะครับ3 4นะครับ แล้วก็ให้เราต่อขึ้นเลยนะครับ ต่อขึ้นสักประมาณ 3 ถึง 4 ชั้นนะครับผม แต่ผมขอเลือก3ชั้นนะผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ให้เรา มาข้างหลังนะครับผม แล้วเรา ต่อออกสักประมาณ 1 2 3 4นะครับ4บล็อกนะครับผม ให้เราต่อมา4บล็อกนะฮะ ต่อมาเลยนะ4บล็อก คือแป๊บนึงนะสักครู่ โอเคผมลืมบอกนะฮะคือเราต่อมาแล้ว4บล็อกนะด้านนี้ ส่วน อีกด้านก็เหมือนกันนะผม1 2 3 4นะครับ ครบ4แล้วแล้วก็ให้เรา ให้มันเป็นได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ วาง นี่ ให้เรานี่คือบันไดใช่ไหมครับแล้วก็ให้เรานับแบบนี้1แล้วก็2เราจะวางกล่องตรงนี้นะครับ2กล่องนะ ก็ นี่นะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ให้เรามาข้างหลังหีบนะฮะ แล้วก็ ให้เรากดย่อนะย่อแบบนี้นะผม ย่อก็จะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนั้นนะ ครับ ให้เรากดตรงนี้นะนี่สองครั้งนะสองครั้งแบบเร็วๆนะ1 2อะไรประมาณนี้ แล้วก็ให้เราเล็งไปที่หีบนะ1 2ครับ เราวางแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดชิปนะครับ หรือว่าเราไม่กดย่อนะครับ ฮะ มันก็จะวางไม่ได้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้เราต้องกดชิปก่อนนะครับ1 2อะไรประมาณนี้นะด้านนี้ก็เหมือนกันนะ1 2เอ้ยไม่ใช่นะ เล็ง ให้ตรงๆนะอ้อนะครับ คือ เราวางเสร็จนะผม แล้วก็ให้เราวางด้านล่างนะเอ้ย ให้เราวางตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิด แต่ให้เราต้องกดชิปด้วยนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติเราไม่กดชิปนะแล้วก็เราจะกดเล็งนะปึ๊บมันไม่ได้นะครับ ให้เรากดชิปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะฮะให้เราทำทั้งสองอันเลยนะครับ ปึ๊บ ฟาร์มนี้นะผม มีผลผลิตแน่นอนนะ 100% เลยนะฮะ แล้วก็ให้เรา ต่อบล็อกอีกนะให้เรามาด้านหลังนะแล้วก็ให้เราต่อนะ ประมาณ1บล็อกนะขึ้นยาวประมาณ1บล็อกนะ แล้วก็ ให้เรานะครับ วางบล็อกขึ้นมาแบบนี้นะ ขึ้นมาแบบนี้นะ นี่ประมาณนี้นะ ก็คือถ้าเอาง่ายๆก็คือข้างๆ hopper นะผมมันต้องมีบล็อกหมดเลยนะ แล้วก็ ให้เราวางกระจกนะผม1 2ประมาณนี้เลยนะ ทุกด้านเลยนะครับผม แล้วก็ให้เรานะครับ ต่อขึ้นนะครับผมข้างๆนะ นี่ให้เรามาตรงนี้นะครับผม ด้านหน้ากล่องเลยนะครับ ให้เราต่อขึ้นประมาณ2บล็อกนะครับปึ๊บ2นะครับผม ด้านนี้ก็เหมือน ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราต่อขึ้นมาประมาณ1บล็อกนะครับ1นะครับ ทุกด้านเลยนะครับขึ้นมา1บล็อกนะครับ แล้วก็ ให้เราอุด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราหยิบป้ายมานะครับ นี่นะครับให้เราหยิบป้ายมานะครับ แล้ว ให้เรา หันด้านไหนก็ได้นะครับ สมมติอย่างเช่นผมจะหันด้านนี้นะครับ ให้เราก็เล็งบล็อกไหนก็ได้นะกด ให้ทุกคนมาด้านนี้นะแล้วก็ ให้ทุกคน กดวางป้ายนะแต่เราไม่ต้องพิมพ์นะ เราไม่ต้องใส่คำอะไรใดๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ต่อมาอีก ขึ้นมาประมาณ1บล็อกเลยนะ เราขึ้นมาประมาณ1บล็อกนะ แล้วก็ ให้เราหยิบถังลาวาขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราวางเลยนะลาวาเลยนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับ วางดีๆนะครับ แล้วก็ให้เราขึ้นอีก1บล็อกนะครับผม แล้วด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทุกด้านเลยนะครับ ประมาณนี้นะมันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ให้เรา นี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ให้ทุกคน หันมาตรงนี้นะมุม แล้วก็ให้ต่อมาประมาณ8บล็อกนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณนี้นะครับ แล้วให้เรามาข้างหลังกล่องตรงนี้นะครับ ต่อ8บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราทำแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้เรา หันมาด้านนี้นะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้นะให้เราเข้ามาตรงนี้นะ ต่อออกสักประมาณนะครับ1ต่อยาวประมาณ4บล็อกนะครับ1 2 3 4นะครับ ก็ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ4บล็อก1 2 3 4นะครับ แล้วก็ให้เราต่อชนกันเลยนะครับชนกันเลยนะครับ พอได้ประมาณนี้ให้เราหยิบกระจกมานะ คือตัว กระจกนี้มันก็ จะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ให้เรานะครับ ต่อสูงประมาณนะครับ 1 2 3ให้เราต่อสูงขึ้นมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ ให้เราต่อสูงขึ้นมาสัก2บล็อกนะครับผม2บล็อกเลยนะฮะ ให้เราต่อมา2บล็อกแบบนี้นะฮะด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผม2บล็อกนะครับ ทำแบบนี้ทุกมุมเลยนะ1 2นะครับ1 2นะ แล้วให้เราวางบล็อกให้เต็มเลยนะครับ เต็มนู่นเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ ให้เรานะครับ หยิบโต๊ะอาชีพมานะครับ แล้วให้เรานะครับ วางเว้นแบบนี้นะครับ1นะครับ2 3ให้เราทำเว้นแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เอ้ยนะครับอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อผมพลาดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราไปเอาป้ายมานะครับ ป้าย แล้วก็ให้เราวางตรงนี้อีกทีนะครับ1 2แบบนี้นะครับผม แล้วก็ มาให้ทุกคนเช็คว่า มันครบ10หรือยังนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเกิดทุกคนนับครบ10นะครับแปลว่าคุณนั้นทำถูกต้องนะครับผมถูกวิธีนะครับ แล้วก็ให้เรา นะครับ ต่อ นี่นะครับทำขึ้นประมาณนี้นะ ให้เราทำให้เหมือนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พอมันได้แบบนี้เสร็จนะครับให้ทุกคนเช็คว่าครบ10ไหมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ พอครบ10นะ ก็แสดงว่าคุณนั้นทำถูกต้องนะฮะ แล้วก็ให้เราต่อขึ้นนะครับ1บล็อกนะครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ1บล็อก ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยนะครับ4ด้านเลยนะครับ แล้วก็ให้เรา ทำยาวเลยนะครับจนถึงตรงนี้เลยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำตรงนี้อีกนะครับปิด กันไว้นะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้เราหยิบไฟนี้ขึ้นมานะครับ แล้ว ให้เรา นับ 1นับจากตรงนี้เลยนะครับตรงกลาง1 2 3 4 5นะครับ ครบ5แล้วนะฮะ คืออันนี้นะฮะ ให้เราวางไฟตรงไหนก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องนับนะฮะ ให้เราเพิ่มความสว่างให้มันหน่อยนะครับผมเป็นประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมให้เราหยิบบล็อกขึ้นมานะแล้วต่อสักประมาณ4บล็อกนะครับ1 2 3 4ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ1 2 3 4แล้วก็ให้เราต่อแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะพอต่อแบบนี้เสร็จนะ ให้เรานะหยิบเตียงขึ้นมาเลยนะฮะ หยิบเตียงขึ้นมาแล้วก็ พอได้แบบนี้นะผม ให้เรามาด้านล่างนะแล้วเราทุบอันนี้ทิ้งได้เลยนะครับ โอเคนะครับพอเราทุบแบบนี้เสร็จนะครับ ก็ให้เรา หยิบ ให้เราใส่ NPC ในนี้ ให้ครบ20ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราได้ปั๊บนะ นี่นะครับไม่ทันอะไรเลยนะ อันนี้เกิดแล้วนะฮะแล้วก็ให้เรานะฮะขั้นตอนนี้เราต้องรีบนะครับผม ให้เราเอาใบไม้นะ แล้วก็ให้เรามา วางตรง ส่วนไอ้นี้นะฮะแล้วก็ให้เราอุดรูได้เลยนะ ปิดโดยใช้สแลบเลยนะ แล้วมาถึงขั้นตอนนี้นะ ก็ให้เรานะครับ มามุมตรงนี้เลยนะครับ นี่มามุมตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราวางบล็อกแบบนี้นะ สักแบบนี้นะผมขยายมาครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรา วางน้ำแบบนี้เลยนะครับ น้ำมันจะไม่ถึงนะครับให้เราวางแบบนี้เลยนะครับทุกมุมเลย นะครับ แล้วก็ขั้นตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะ ให้เราวางระฆังนะปึ๊บ ประมาณนี้คือจบเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับฟาร์มเหล็กนะครับ ผลผลิตก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ทันอะไรเลยนะครับ15แล้วนะครับผม ก็ เป็นไงกันบ้างนะ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย